ผมแชร์ใน Microsoft Word นี่เห็นหรือเปล่าเอ่ย
เห็นค่ะ
เห็นนะ แป๊บนึง อันนี้เป็นเป็น โจทย์เรื่อง เอ่อระบบสมการเชิงเส้นนะครับ เขาบอกว่า เขาบอกว่า มีวิศวกรไฟฟ้านะครับ ไปดูกระบวนการผลิตของอุปกรณ์อิเล็กทรออุปกรณ์ไฟฟ้าสามชนิดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์สามชนิดนี้นะครับ ใช้วัสดุสาม สามประเภทก็คือ โลหะพลาสติกยางนะครับ วัสวัสดุพวกนี้นะครับ ใช้สำหรับ ผลิต component ที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยในสัดส่วนที่ไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับ component ที่หนึ่งเนี่ยก็ต้องใช้โลหะ สิบห้า กรัม พลาสติก ศูนย์จุดสองห้า กรัม ยาง หนึ่ง หนึ่ง กรัมนะครับ component ที่สองนะครับใช้ โลหะ สิบเจ็ด กรัมนะครับ ใช้พลาสติก จุดสามสาม ใช้ยาง หนึ่งจุดสอง นะครับ component สามก็ตามนี้นะครับ ทีนี้เขาก็บอกว่าเนี่ย แต่ละวันนะครับ each day นะแต่ละวันนะครับ เขาจะมีโลหะเข้ามาเนี่ย สองจุดหนึ่งสอง กิโล มีพลาสติกเข้ามา จุดศูนย์สี่สามสี่กิโลนะครับ แล้วก็มียางเข้ามาจุดหนึ่งหกสี่กิโลนะครับ เพื่อเอามาผลิตไอ้ component สามอันนี้เนี่ย เขาถามว่า เราควรจะผลิต component หนึ่ง สอง สามเนี่ย อย่างละกี่ชิ้น ดีนะครับ เพื่อที่จะได้ใช้วัตถุดิบหมดพอดีนะครับ นะแล้วก็ให้ใช้วิธีนู้นนี่นั้นอะไรเงี้ยนะครับ วันนี้จะทำแค่ Cramer's rule ก่อนนะครับ เอ่อ อ่ะ ปัญหาก็คือเราจะต้องตั้งโจทย์ให้ได้ก่อนนะครับ เนาะ เดี๋ยวผม พอสไว้นิดนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวสลับไปดูวิธีตั้งสมการใน ในอีกจอหนึ่งนะครับ ผมว่าจอนี้ขึ้นนะครับ ทีนี้ โจทย์เนี่ยเขาบอกว่า ในแต่ละสัปดาห์ใช่ไหม มีวัตถุดิบเข้านะครับ ก็จะมี มีอะไรอะโลหะเข้ามาใช่ไหม เอาเลขตามเขาเลยเนาะ สองจุดหนึ่งสอง กิโลนะครับ ต่อวันเนาะ มีพลาสติกใช่ไหมครับ มีพลาสติกเข้ามาเนี่ย เท่าไหร่นะ จุดศูนย์สี่สามสี่นะครับ แล้วก็มียางนะครับ เข้ามา ศูนย์จุดหนึ่งหกสี่ นะครับ เขาบอกว่าเนี่ยของเราของไอ้วัตถุดิบเราเนี่ยเข้ามาแบบนี้นะครับ เขาถามว่าควรผลิต component หนึ่ง สอง สาม อย่างละ กี่ชิ้น นะครับ ไอ้คำว่าอย่างละกี่ชิ้นเนี่ยมันก็คือ ประมาณว่าแบบทำทำไงถึงจะใช้วัตถุดิบหมดพอดีอะนะครับ ก็เริ่มต้นก็เลยเราจะต้องตั้งสมการให้เป็นก่อนนะครับ ก็คือ เราสมมุติตัวแปรนะครับ สมมุติให้ จำนวนการ ผลิตนะครับ แต่ละ component นะครับ แต่ละส่วนประกอบนี้นะ เป็น ดังนี้นะครับ สมมุติ จำนวน ที่ควร ผลิต component หนึ่งนะครับ สมมุติอันนี้เราให้เป็นให้เป็น x ก็แล้วกันเนาะ จำนวนที่ควรผลิต component สองเนี่ย เราให้เป็น y แล้วกันนะ แล้วก็จำนวนที่ต้องการผลิต component สามเนี่ยเราให้เป็น z นะครับ สมมติเราให้แบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นตอนที่เราตั้งสมการนี้เราควรจะตั้งแบบไหนครับ ใช่ไหม เวลาที่เราจะตั้งสมการเนี่ยเราก็ควรจะตั้งแบบนี้ถูกไหมครับ สมการแรกจะว่าด้วยเรื่องของโลหะก่อนก็ได้นะครับ ของโลหะเนี่ย เเขาบอกว่าถ้า component หนึ่ง ต้องใช้โลหะ สิบห้า กรัมต่อชิ้นใช่ไหมครับ แล้วถ้าเราผลิต x ชิ้นใช่ไหม เราก็ต้องผลิต จุดศูนย์หนึ่งห้า x นึกออกไหมครับ ตอนนี้ผมแปลงหน่วยให้เป็นกิโลกรัมหมดเลยนะ เอ่อถ้าจะผลิต component หนึ่ง x ชิ้นก็ต้องใช้โลหะเท่านี้นะครับ ถ้าจะผลิต component สองนะครับ ให้ได้ y ชิ้นเนาะ ก็จะต้องใช้โลหะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ด y ใช่ไหม แล้วก็ ถ้าจะผลิต component สามนะครับ ให้ได้ z ชิ้น ก็จะต้องใช้โลหะเท่านี้ นะครับ เห็นไหม ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดใช้วัตถุดิบหมดพอดีนะครับ อันนี้ก็คือเท่ากับวัตถุดิบที่เราสั่งเข้ามา ทุกวันนี่แหละ สองจุดหนึ่งสอง นี่แหละนะครับ ทีนี้ดูต่อ ไปดูพลาสติกบ้างนะครับ ถ้า component ที่หนึ่งนะครับ ผลิตได้ x ชิ้นก็ต้องใช้ พลาสติกเท่ากับ จุดสองห้า x นะครับ component สองต้องใช้ ศูนย์จุดสามสาม y นะครับ component สามก็จะใช้ เท่าไหร่ ศูนย์จุดสี่สอง z นะครับ อันนี้ พลาสติกรวมกันทั้งหมดก็จะต้องเท่ากับ วัตถุดิบที่เราสั่งเข้ามาในแต่ละวันใช่ไหมคือเท่านี้นะครับ ส่วน rubber นะครับยางนะครับก็ต้องใช้ หนึ่งคูณ x ใช่ไหม บวกกับ หนึ่งจุดสอง คูณ y นะครับแล้วก็บวกกับ หนึ่งจุดหก คูณ z นะครับ อันนี้จะต้องใช้เท่ากับวัตถุดิบที่เราสั่งเข้ามาพอดีนะครับอันนี้คือสามสมการสามตัวแปรนี่คือตัวแปรเชิงเส้นนะครับ ทำไมเป็นเชิงเส้นก็เพราะว่าเนี่ย ตัวแปร x นะครับตัวแปร y ตัวแปร z เนี่ย เป็นกำลังหนึ่งทั้งหมดใช่ไหมแล้วก็ไม่คูณกันไม่หารกันนะครับ แล้วก็ไม่ได้ อะไรนะติดอยู่ในฟังก์ชันตรีโกณฟังก์ชัน log ln อะไรพวกนั้นนะครับ ตรงนี้มันจะพร้อมที่จะ แก้ปัญหาละนะครับ เราทำต่อ สมมุติเราจะใช้กฎของเครเมอร์ใช่ไหม เราก็อาจจะ เขียนรูปสมการรูปนี้ให้มันเป็นอะไรอะเป็นเมทริกซ์ ซะก่อนนะครับ สมมุติถ้าเราเขียนให้มันอยู่ในรูปของเมทริกซ์เนาะ เราก็อาจจะเขียนได้เป็นอย่างนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ด ใช่ไหมแล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสองห้า จุดสามสามนะครับแล้วก็จุดสี่สองใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหกนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมทริกซ์สัมประสิทธิ์ คูณอยู่กับเมทริกซ์ตัวแปรก็คือ x y z นะครับอันนี้ต้องเท่ากับเมทริกซ์ผลลัพธ์ทางขวาก็คือ อันนี้ เนาะ โอเคไหม เราทำยังไงก่อนดี เราหาหา determinant ของ <coughs> เราหา determinant ของ สัมประสิทธิ์ทิ้งไว้ก่อนแล้วกันเนาะ กำลังคิดว่าสลับกลับไปทำใน Excel นี่สวยกว่านะเนี่ย จะได้พิมพ์สูตรได้ง่ายหน่อยผมสลับไปใช้ใน Excel ดีกว่า อ้าว Excel ไปไหนละ ผมสลับไปใช้ใน Excel นะครับ อันนี้เป็นกฎของ Cramer นะ แล้วก็เดี๋ยวลอกโจทย์นิดนึงนะครับ เรามีตัวเมทริกใช่ไหม ก็คืออะไรนะ ขยับลงมานิดนึงจะได้วาดรูปได้นะครับ จุดศูนย์หนึ่งห้าใช่ไหม จุดศูนย์หนึ่งเจ็ดใช่ไหมครับ แล้วก็จุดศูนย์หนึ่งเก้า อันนี้จะเป็นจุดสองห้า จุดสามสาม จุดสี่สองนะครับ อันนี้จะเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหก เนาะ คูณอยู่กับ x y z นะครับ อันนี้จะเท่ากับ อืม สองจุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดศูนย์สี่สามสี่ ใช่ไหม แล้วก็จุดหนึ่งหกสี่ นี่คือ นี่คือตัว เอ่อ อะไรอะ ตัวตั้งต้นของเรานะครับ เป็นระบบสมการตั้งต้นนะครับ หาวงเล็บก่อนนะ อันนี้ อ้าว ทำไมเป็นสีน้ำเงินนี่ สีดำสินะ อ่า เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็โอเค หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ผมหา determinant ของเมทริกสัมประสิทธิ์ทิ้งไว้ก่อนเลยนะ เอ่อ determinant มันก็จะต้องเป็นคูณ ผมใช้หลักคูณขึ้นเป็นลบคูณลงเป็นบวกเลยแล้วกันเนาะ เอ๊ะ หรือว่าทำไอ้นี่ดี ทำตามไอ้นี่ดีกว่า ทำตามหลักทั่วสากลดีกว่า ก็คือเราเอาตัวนี้ตั้งใช่ไหม แล้วก็มาคูณกับ determinant ใช่ไหมครับ ของกลุ่มนี้เนาะ กลุ่มนี้นี่เราทำยังไงนะ คูณลงเป็นบวกใช่ไหมครับ คูณลงก็คือตัวนี้ คูณตัวนี้ คูณตัวนี้นะครับ แล้วก็คูณขึ้นเป็นลบก็คือตัวนี้ คูณตัวนี้นะครับ อันนี้คือก้อนแรกถูกไหม อันนี้คือก้อนแรกนะครับ ก้อนถัดไป ก้อนถัดไปจะต้องสลับเครื่องหมายเป็นลบใช่ไหม แล้วยึดตัวนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นก็คูณกับ determinant ใช่ไหม determinant ของสองคูณสองคู่นี้นะครับสองคูณสองก้อนข้างๆนี่นะครับ ก็คือคูณลงเป็นบวก คือตัวนี้คูณกับคูณลงคือตัวนี้นะครับ คูณขึ้นเป็นลบคือตัวนี้ คูณกับตัวนี้ นะครับ จากนั้นสลับเครื่องหมายเป็นบวกใช่ไหม แล้วก็มายึดตัวนี้เป็นหลักนะครับ เอาตัวนี้คูณกับ determinant สองคูณสองที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คูณลงเป็นบวกคือตัวนี้นะครับ คูณตัวนี้ แล้วคูณขึ้นเป็นลบก็คือไอ้นี่คูณไอ้นี่นะครับ อ่ะ ตรงนี้คือตัวหาร โอเคไหม นี่คือตัวหารนะครับ ส่วนตัวอะไรอะตัวที่เราจะใช้หาตัว x นะครับ ถ้าเราจะใช้หาตัว x เนี่ย เราก็ไอตัว determinant ข้างบนน่ะ determinant ข้างบนน่ะ มันจะต้องเป็นตัวนี้ใช่ไหมเอ่อเราเอาอะไรมานะ เราเอาคอลัมน์นี้ใช่ไหมครับ มาแทนใช่ไหมถูกไหมครับ แต่ว่าตัวเนี้ยยังคงเป็นตัวเดิมถูกไหมครับ โอเคไหม ตรงนี้เดี๋ยวเราจะหา determinant นะครับ ก็หา determinant นี่เราตีกรอบได้ไหม อย่างนี้ได้ไหม มองเห็นไหมเนี่ย แล้วก็เอาทั้งหมดนี้หารใช่ไหมเนาะเอาตัวนี้หารนะครับ หารด้วยตัว d dog นี่แหละเนาะอ่าถามว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ตั้งตั้งเลยนะครับ อุ้ยนะเอ่อตรงนี้ทำยังไงเหมือนเดิมไหม ก็คือเรายึดตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็คูณกับอะไรนะ คูณลงเป็นบวกนะครับ คูณลงเป็นบวก คูณขึ้นก็เป็นลบนะครับ อุ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย ลงบวกคูณขึ้นเป็นลบนะครับ อันนี้คือตัวแรก ตัวถัดไปสลับเครื่องหมายนะครับ แล้วก็ยึดตัวนี้ใช่ไหม คูณกับ minor ก็คือตัวนี้คูณลงเป็นบวกนะครับ แล้วก็ลบ แล้วก็คูณขึ้นเป็นลบนะครับ เนาะ จากนั้นก็สลับเครื่องหมายเป็นบวก มายึดตัวนี้นะครับ แล้วก็คูณกับ minor ก็คือตัวนี้คูณลงเป็นบวกนะครับ แล้วก็คูณขึ้นเป็นลบนะครับ อ่ะ นี่คืออย่างนี้ นี่คือตัวตั้งใช่ไหม แล้วก็จับหารด้วยตัวนี้นะครับ เนาะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ ก็จับหารกันจริงๆนะครับ ทำไมเลขไม่ลงตัวล่ะเนี่ย มันต้องลงตัวสิ ผมทำอะไรผิดเปล่าวะเนี่ย ขอดูโจทย์ทบทวนนิดนึง ลอกโจทย์ผิดไหม อ๋อ ผมไม่ได้ทดเป็นไอ้นี่ มันต้อง มันต้องหารเป็นกรัมอีกใช่ไหม ถ้าเป็นกรัมอีกนี่ ส่วนนี้จะต้องลงไปอีกอะ ถูกไหม เนี่ยจุดสองห้าเนี่ยผมไม่ได้นั่นวะ ไม่ได้เป็นกรัม อันนี้ต้อง ต้องลงไปอีก หารด้วยพันนี่ต้องกระเถิบไปอีกกี่ตำแหน่งเนี่ย เถิบไปอีกสามทีป่ะ ทำเป็นกิโลเนี่ย อย่างนี้ป่ะ ใช่ไหม เถิบไปอีกสามที นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ต้องใส่ อย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ก็จะต้องเป็น อย่างนี้ โอเค ลงตัว อ่ะ ก็เมื่อกี้ใส่หน่วยผิดเนาะ มันจะต้องเป็นกิโลกรัมเหมือนกันทั้งหมดทั้งระบบสมการนะครับ ก็เลยต้องแก้ตรงนี้ เอ่อ พอไปถึง y นะครับ y ก็จะเป็น concept เดียวกันละทีนี้นะครับ y จะเป็น concept เดียวกันนะผมก๊อปเลยนะ ก๊อปยังไงให้มัน ติดทั้งหมดก็ต้องทำแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้จะต้องเป็น เดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่เราเสียบคือเสียบตรงนี้ใช่ไหม mark สีไว้หน่อย อันนี้จะต้อง ก็คือสิ่งนี้นะครับ แล้วก็ ก๊อปลงมาได้เนาะ ส่วนคอลัมน์สองเนี่ยจะต้องเป็นการไปดึงอันนี้มานะครับ โอเคไหม ส่วนอันนี้เป็นอันเดิมนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะต้องเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็เราก็คำนวณเหมือนเดิมนะครับ มันมาได้เลยไหมเนี่ย ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะได้สี่สิบชิ้นใช่ไหมเพราะตรงนี้น่าจะอ้างถูกแล้วนะครับ แล้วก็เราทำอย่างนี้กับตัว Z อีกทีหนึ่งใช่ไหม ก็ตรงนี้จะเป็นของเดิมนะครับ คืออันนี้เนาะ อันนี้เป็นของเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ คืออันนี้ไปเอาคอลัมน์ C มาเสียบนะครับ สลับสีนิดนึง อันนี้ไปอ้างอิงตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าได้คำตอบแล้วว่าจะต้องผลิตอะไรนะ component หนึ่ง สอง สามเนี่ยครับยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ ชิ้นนะครับ โอเคไหม สงสัยจะหยุดแค่นี้ดีกว่าใช้เวลานานเกินไปแล้ว มีคำถามอะไรไหมครับ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยก็จะเอาโจทย์อันนี้แหละเนาะแล้วก็มาดูว่า Gauss Jordan กับ Gauss Seidel เนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ โอเคไหมคือผมลังเลอยู่แหละว่าจะทำแบบไหนนะคือจะเอาแบบเอาสไลด์เดิมที่มีขึ้นมาแล้วก็พูดให้ฟังเหมือนปิ้งแผ่นใสอย่างเงี้ยเนาะกับอีกอันหนึ่งก็คือยอมเสียเวลาหน่อยก็แบบเขียนเขียนพิมพ์พิมพ์อะไรแบบขึ้นมาใหม่ทั้งหมดในระหว่างบรรยายนี่แหละ ก็ยังคิดว่าทำแบบที่กำลังทำอยู่นี้น่าจะโอเคกว่าปิ้งแผ่นใสเนาะยอมเสียเวลานิดนึงแต่ว่าแต่ว่าคล้ายๆว่าเรามาไล่กระบวนการคิดพร้อมๆกันอ่ะมันน่าจะได้ประโยชน์กว่าดูชาวบ้านเขาทำอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับเนาะช้าหน่อยแต่ว่านะเผื่อจะได้เอาไปใช้ได้ในงานตัวเอง ถ้าไม่มีอะไรถามนี่เดี๋ยวเราเจอกันอาทิตย์หน้านะครับวันนี้เอาเท่านี้นะครับ